รู้ไหมว่าผู้หญิงใช้เวลานานแค่ไหนไปกับการดูแลผิวหน้า วันนี้มีตัวช่วยให้คุณบำรุงผิวอย่างลึกซึ้งและง่ายยิ่งขึ้น Ampleur Luxury White Emulsion Gel อี เอ็กซ์ นวัตกรรมครีมบำรุงผิวขั้นสูงจากญี่ปุ่น ที่ช่วยปรับให้สภาพผิวนุ่มชุ่มชื่น และคืนสู่ความงดงามกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติในขั้นตอนเดียว
ความสวยไม่ใช่เรื่องยุ่งยาก โดนัทอยากให้ลองแล้วคุณจะรู้ Ampleur สวยครบในจบเดียว
Ampleur for your luxury skin.